กวีศิลป์คิดไม่ซื่อตอนซื้ออัลบั้มโหนกระแส มันก็มีหลายเหตุผล ที่ผู้คนไม่ได้ซื้อ อัลบั้มที่กล่าวลือ บางครั้งคือหลายปัจจัย บ้างไม่ว่างบ้างเงินน้อย บ้างไม่คอยไม่ใส่ใจ เพลงชุดใหม่มันนุ่มไป เลยไม่ไหวจะซื้อฟัง บ้างไม่เคยได้ฟังเลย บ้างเพิกเฉยแล้วหันหลัง เพิ่งรู้จักเลยจริงจัง หามาฟังบ้างสักที บ้างแฟนคลับกลุ่มหน้าใหม่ เลยสนใจเห็นว่าดี แฟนเพลงเก่าเขาบางที ก็ไม่มีเวลาซื้อ มีบางชุดขาดบางชุด ซื้อสะดุดเลยอย่าถือ จังหวะพร้อมเงินในมือ ว่าจะซื้อให้ครบไป ตามกระแสก็มิวาย จะซื้อขายก็หนักใจ แล้วจะต้องทำยังไง หรือต้องให้ย้อนเวลา ทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ โปรดเปิดใจคนตามหา โปรดอย่าด่าโปรดอย่าว่า เพลงมีค่าทุกนาที ทั้งอดีตปัจจุบัน ไปถึงวันถัดจากนี้ โหนกระแสใช่ไม่ดี ขอเถอะพี่เปิดใจกัน ก็มีกลุ่มคนที่ชิงชังคนที่ไม่ได้ซื้อสนับสนุนศิลปินนะ แต่เอาจริงๆแล้วคนที่ไม่ได้ซื้อเขาก็สนับสนุนอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าบางช่วงบางตอนบางชีวิตเขาเขาก็ไม่มีเวลาหรือก็ไม่มีทุนทรัพย์ในการสนับสนุนนะ ก็ว่ากันไปนะครับผม